เป็นอีกหนึ่งสาวที่ทำเอาคนอิจฉากันทั้งประเทศสำหรับจ๊ะจ๋า พริมรตา ที่ล่าสุดวันวาเลนไทน์ตรงกับวันครบรอบแต่งงาน1 ปี ทางด้านสามีอย่างจิ๊บ วสุ ไม่รอช้าจัดเซอร์ไพรส์เป็นเงินก้อนโต ให้ภรรยาสุดสวยที่รักเป็นจำนวนเงิน 12 ล้านบาท ทำเอาสาวจ๊ะจ๋าถึงกับยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว ล่าสุดจ๊ะจ๋าได้เปิดใจไว้ว่า พร้อมแล้วที่จะเป็นคุณแม่ มีเบบีตัวน้อยๆ เอาจริงๆ จ๋าอยากมีลูกมาก และพร้อมที่จะเป็นแม่แล้วจริงๆ คุยกับพี่จิ๊บอยู่เรื่องที่มีลูกว่าจะยังไงกันดี ซึ่งตัวจ๋าเองชอบเด็ก จิตวิญญาณความรับผิดชอบจ๋าสูงมาก แต่มุมพี่จิ๊บเขากลับมองว่าด้วยอายุของเราทั้งคู่ และสถานการณ์แบบนี้มันจะไม่ตอบโจทย์กับชีวิตกับสังคมณเวลานี้ แต่เชื่อไหมว่าจ๋าอยากมีลูกถึงขนาดเช็ควันไข่ตก และดูกระทั่งดวงดาว เรียกว่าดูทุกทางเลยนะ และเหตุผลที่ตั้งใจจะมีลูกปีนี้คือจ๋าเกิดปีหมู ถ้าลูกเกิดปีเสือ คือดวงจะส่งเสริมกันมันจะดี คิดไว้แล้วว่าฉันจะต้องมีลูกภายในมีนาคมนี้ให้ทัน ประเด็นคือ พี่จิ๊บไปถ่ายละครกลับมาถึงบ้านก็เหนื่อยแล้ว พอเราจะเริ่มเผด็จศึก เขาบอกเหนื่อยแล้วไม่ไหวจริงๆ จบกัน แต่พอบางวันเขาจะเริ่ม เรากลับเหนื่อย ความต้องการไม่ตรงกันสักที